สวัสดีครับ พบกับรายการ Gamer Underworld อีกครั้งนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะพามาพบกับธุรกิจ แต่งรถไปขายลูกค้านะครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับ แต่ก่อนอื่นเลยก็คือว่า เราต้องมีธุรกิจ เอ็ม ซี ของเราก่อน แล้วเราก็ต้องมีโรงจอดรถสำหรับซ่อมและบำรุงนะครับ ทีนี้ก็จะมีลูกค้าเนี่ยเอารถมาให้เรา modify นะครับ ง่ายๆเราก็แค่ modify มันนะครับ แค่นั้น จะ modify ยังไงก็ได้นะครับให้
I'd kill for one of those rides.
สีอะไรก็ได้ก็ คือตามใจเราเลยนะครับ
Real talk.
อันนี้เราก็เราผมจะเลือกเป็น เดี๋ยวดูก่อนนะว่าอันไหนสวยนะครับ เป็นอ่ะ
You thinking? Takes me a while too.
สีฟ้านี่กัน อัลต้าบลูนะครับ อ่า แล้วก็เราสามารถเลือกปรับแต่งทุกอย่างได้นะครับ เราก็ทั้งหมดเนี่ยพอมันปรับแต่งครบแล้วเนี่ย เราก็จะต้องเสียเงินประมาณ หนึ่งหมื่น นะครับ แต่เพื่อแลกกับไปส่งลูกค้าเนี่ย เราก็จะได้อยู่ที่ประมาณ ห้าหมื่น ถึง หกหมื่น นะครับ ก็จะกำไรอยู่ที่ สี่หมื่น
So...
เป็นธุรกิจที่ง่ายมากครับ ที่สามารถทำได้ คือมันมันจะทำให้เราเนี่ยมีเงินเร็วขึ้นนะครับ อ่ะ มาเดี๋ยวผมจะไล่แต่งรถดูนะครับ เทอร์โบ ใส่เทอร์โบ
Hold on to your helmet with that turbo.
ไป อ่ะ bodywork อ่ะ ใส่ข้างหลัง อ่ะ ประมาณนี้แล้วกัน
Whoa, now she looks pretty,
ท่อไอเสีย
but not in like a girly way.
อ่ะ ผมเอาสองท่อแล้วกันนะครับ ข้างหน้า
Now that's an attractive bike for a serious hardened criminal.
แต่งยังไงก็ได้ครับ ตามใจเรานะครับ แบบนี้แล้วกัน
That is hot, if I do say so myself.
เลือกสีแม็กมอไซค์นะฮะ เลือกอะไรก็ได้ ตามใจเราคิดว่าสวย เพราะว่ายังไงเราก็ต้องขายลูกค้าอยู่ดี ขออย่างเดียวนะครับ อย่าไปชนตอนเวลาส่งฮะ ไม่งั้นก็จะเสียตังค์นะครับ ปึ๊บ แค่นี้ เรียบร้อยครับ แค่นี้ก็ได้เงินมาแล้ว ถ้าหักลบกับที่เราเป็นอ่าปรับแต่งไปนะฮะ เราก็จะได้กำไรอยู่ที่ประมาณ สี่หมื่นห้าพัน แป๊บเดียวง่ายๆ ขออย่างเดียวก็คือ อย่าไปชนเวลาขับมาไม่งั้นเงินเราจะลดแค่นั้นนะครับ โอเคครับ วันนี้ก็ขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ